ลูกสาวใครมายืนร้องไห้ที่บขส.ดูหน้างอน้องมารอใครกัน เหตุไฉน ทำไมคล้ายคนข้างบ้าน ลูกสาวใครกัน ยืนอยู่ที่ชานชาลา ลูกสาวใครมายืนร้องไห้สะพายกระเป๋า ดูผมยาวสวยไม่เบา แจ่มตา ใส่เสื้อเหลืองคอพับช่างรับใบหน้า แป้งไม่ทา ขวัญตาก้มหน้ายืนงง เธอ มายืนคอยใคร ตั้งแต่สายแล้วจวนจะบ่าย4 โมง จะนั่งคันไหน รถเมล์ของสายขนส่ง จะไปบ้านกงหรือจะไปลงสุโขทัย ลูกสาวใครมายืนร้องไห้ไม่ยอมพูดจา พี่เมตตามาดีไม่มีภัย อย่าระแวงพี่เองไม่แกล้งก้าวก่าย เพียงแต่แปลกใจ ทำไมร้องไห้คน เดียว เธอ มายืนคอยใคร ตั้งแต่สายแล้วจวนจะบ่าย4 โมง จะนั่งคันไหน รถเมล์ของสายขนส่ง จะไปบ้านกงหรือจะไปลงสุโขทัย ลูกสาวใครมายืนร้องไห้ไม่ยอมพูดจา พี่เมตตามาดีไม่มีภัย อย่าระแวงพี่เองไม่แกล้งก้าวก่าย เพียงแต่ แปลกใจ ทำไมร้องไห้คน เดียว